เราขออาสาทำหน้าที่ส่งต่อความดี เดินหน้าขยายพื้นที่สีขาว เพื่อเปลี่ยนโลกทั้งใบไปสู่ความดีงาม มาร่วมเดินบนเส้นทางสีขาวกับเรา White Channel สถานีความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิอัมบิยาอิวัลมุรสลีนนบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานิอิลายอมิดดีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับต้อนรับพี่น้องในเช้าวันอาทิตย์ครับกับรายการสถานีดะวะห์ครับผมนั่งอยู่กับอาจารย์นาอีวงศ์เสงี่ยมนะครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการดะวะห์ในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในอายะห์ต่อในอายะห์เดียวกันนั่นแหละแต่เนื้อหาต่อมานะครับกับการโต้เถียงด้วยสิ่งที่ดีกว่าครับเนื้อหามีอะไรน่าสนใจเรามาติดตามพร้อมกันครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ความสันติสุขความเมตตาและความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่พี่น้องทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลลาฮ์ฮะในวันนี้มาเนื้อหาต่อเนื่องนะครับจะขอทบทวนเล็กน้อย
ครับ
เนื้อหาที่เรานำเสนอตลอดรายการตรงนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าหลักสูตรต่างๆหรือว่ามันฮัจต่างๆในการดะวะห์โดยอาศัยอัลกุรอานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสองอายะห์ด้วยกันนะฮะ
อืม
เรายังคงอยู่ในอายะห์แรกอยู่จากเนื้อหาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นของรายการนะฮะเปิดในส่วนของรายการมาเนี่ยเรายังคงอยู่ในหาในเนื้อหาของอายะห์แรกอยู่นั่นก็คืออายะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่า
ครับ อืม
อุดอูอิลาซะบีลิร็อบบิกะบิลฮิกมะติวัลเมาอิซะตินฮะซะนะฮ์วะจาดิลฮุมบิลลตีฮีอะฮซันอัลลอฮ์บอกว่าจงเรียกร้องเชิญชวนไปสู่พระเจ้าของเจ้า
อืม ครับ
ด้วยกับฮิกมะห์หมายถึงว่ามันฮัจญ์แรกหลักสูตรแรกก็คือการดะวะห์ด้วยกับฮิกมะห์
อืม อืม
อันนี้เราได้คุยกันรายละเอียดไปมากพอสมควรแล้วนะฮะ
มากแล้วครับอืม
แล้วก็มันฮัจญ์ที่สองที่เราเพิ่งจบไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือวัลเมาอิซะตินฮะซะนะห์คือการดะวะห์ด้วยกับการตักเตือนด้วยดี
อืม
ซึ่งก็มีรายละเอียดเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ในวันนี้อินชาอัลลอฮ์
ครับ
มันฮัจญ์หลักสูตรที่สามก็คือวะจาดิลฮุมบิลลตีฮีอะฮซันและจงโต้เสียงโต้เถียงพวกเขาด้วยกับสิ่งที่ดีกว่า
อืม ดีกว่าครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราถือว่าสามกลุ่มนี้เนี่ยเป็นมันฮัจญ์อาม
อืม
หมายถึงว่าเหมาะสำหรับบุคคลที่เป็นมุสลิม
คนทั่วไป อืม
แล้วก็ไม่ใช่มุสลิมเช่นกัน
ครับ
เราสามารถที่จะใช้ดะวะห์ในการฮิกมะห์กับมุสลิมและไม่ใช่มุสลิม
คือหมายความว่าเราสามารถใช้วิธีต่างๆเหล่านี้ได้ทั้งสองกลุ่มทั้งมุสลิมแล้วก็ไม่ใช่มุสลิมอืม
ได้ทั้งสองกลุ่ม ใช่ครับคนที่ตอบรับการดะวะห์ของเราแล้วหรือว่าคนยังไม่ตอบรับนะฮะ
อืม อืม
เช่นกันในการตักเตือนด้วยดีและในการโต้เถียงด้วยกับสิ่งที่ดีกว่าเนี่ยเราก็จะโต้เถียงหรือว่าการถกประเด็นอภิปรายต่างๆเนี่ยทั้งกับมุสลิมเอง
ครับ อืม
และกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมเช่นกันนะฮะอันนี้คือในส่วนสาม
ครับ
สามกลุ่มแรกนะฮะส่วนสามกลุ่มที่เหลือเนี่ย อาจจะเป็นอีกหลายๆสัปดาห์ถัดมานะครับอินชาอัลลอฮ์จะเป็นมันฮัจญ์โดยเฉพาะสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาหรือผู้ตอบรับการดะวะห์เท่านั้น
ครับ สำหรับมุสลิมเท่านั้น
สำหรับมุสลิมเท่านั้นก็ซึ่งมีสามส่วนนะครับนั่นก็คือติลาวะตุลกุรอานวะตะดับบุรก็อาศัยอายะห์จากอัลกุรอานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่าฮุวัลลซีบะอะซะฟิลอุมมียีนะรอซูลัมมินฮุมยัตลูอะลัยฮิมอายาติฮิ
อืม อืม
นะฮะประการแรกก็คือการอ่านอัลกุรอาน
อืม
เนื้อหาตีลาวะตุลกุรอานวะตะดับบุรอ่านกุรอานพร้อมกับใคร่ครวญความหมายเนี่ยถือว่าเป็นมันฮัจสำหรับมุสลิมที่ตอบรับการดะวะห์แล้วเท่านั้นนะฮะและประการที่สองวะยูซักกีฮิมก็คือการตัซกียะห์หรือว่าการตัรบียะห์อบรมขัดเกลากลุ่มเป้าหมายซึ่งแน่นอนการตัรบียะห์เนี่ยจะเกิดอันเนื่องจากการที่กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเขาตอบรับการดะวะห์แล้ว
พิจารณาอืม อืม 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 อืม
เราไม่ใช่ว่าคนเขายังไม่ได้ฟังเราแล้วเราไป
จะไปขัดเกลาไม่ได้
ไปขัดเกลาไม่ได้นะครับและประการที่สามก็คือ
อืมครับ
วะยูอัลลิมุฮุมุลกิตาบวัลฮิกมะห์
อืม
คือการสอนคัมภีร์อัลกุรอานและก็สุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งอีกมันฮัจหนึ่งซึ่งเป็นมันฮัจสุดท้าย
ซึ่งอันหลังเนี่ยน่าจะน่าจะเหมาะกับบรรดาดาอีที่จะทำการดะวะห์สำหรับคนที่อยู่ในในมุสที่เป็นมุสลิมอยู่แล้วด้วยอืมอืมอืม
ใช่ครับก็คือสามกลุ่มทั้งหมดเลยนะฮะจะเป็นการอ่านกุรอานเองหรือเป็นการตัรบียะห์เองหรือว่าจะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับกุรอานและสุนนะห์เองต้องเป็นคนที่ตอบรับการดะวะห์เชิญชวนแล้วนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยเรามาสู่กลับมานะฮะอัลมุจาดะละบิลลตีฮีอะห์ซันการโต้เถียงด้วยกับสิ่งที่ดีกว่านะฮะเราจะมาลองดูนะฮะเรามาใคร่ครวญอายะห์ตรงนี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวก่อนอัลลอฮฺบอกว่าจงเรียกร้องเชิญชวนไปสู่พระเจ้าของเจ้าด้วยกับฮิกมะห์
ครับ อืม ครับ อืม
อัลลอฮฺไม่ได้บอกว่าฮิกมะห์ฮัสนะห์นะฮะ
ครับ
แสดงว่าฮิกมะห์ทุกอย่างเนี่ยมันดีทั้งหมดอยู่แล้ว
อื
ไม่จำเป็นต้องฮัสนะห์ไม่มีฮิกมะห์ซัยอะห์อยู่แล้ว
ม ชิกอาฮิกมาที่แย่ฮิกมาที่เลว
ฮิกมะห์ฮิกมะห์ที่แย่เนี่ยไม่ดีไม่ดีไอ้ไม่ไม่มีนะฮะเพราะฮิกมะห์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นความดีงามอยู่แล้วเป็นการใช้สติปัญญาเป็นแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่แล้ว
เลวร้ายอืมครับ อืม ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
นะฮะแต่อัลลอฮ์บอกว่าวิธีที่สองก็คือวัลเมาอิซอตินฮัสนะห์
ครับ
การตักเตือนเนี่ยต้องตักเตือนด้วยดี
อ่านี่มีคำว่าดีเพิ่มเข้ามา
อันนี้มีคำว่าดีแสดงว่าบางทีการตักเตือนอาจจะดี
อาจจะไม่ดีก็ได้
แล้วก็อาจจะไม่ดีก็ได้ดังนั้นเนี่ยเราก็ได้นำเสนอไปแล้วตักเตือนด้วยดีเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างก็มีคุณสมบัติต่างๆมากมายนะฮะแล้วก็มีข้อปลีกย่อยต่างๆมากมายการขู่สำทับการปลอบให้ทำความดี
อืม ครับ อืม อืม
หรือมันจะเป็นการเอ่อเล่าเรื่องก็ตามหรือจะเป็นการยกตัวอย่างเปรียบเทียบเนี่ยทั้งหมดก็คือการตักเตือนด้วยดีทั้งสิ้นเลย
เล่าเรื่อง อืม อืม
มาสู่ส่วนที่สามวะจาดิลฮุมบิลลตีฮีอะห์ซันจงโต้เถียงพวกเขา
ด้วยดี
ดีกว่าแล้วฮะ
ดีกว่าอืม
ไม่ใช่ว่าดีธรรมดา
อืม
ต้องดีกว่าแล้วแสดงว่ามันมันเป็นขั้นมาเรื่อยๆเลยฮะแสดงว่า
ครับ
ฮิกมะห์เนี่ยดีทั้งหมดเลยเมาอิซออาจจะมีทั้งดีและก็ไม่ดี
อืม อืม
การโต้เถียงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
หรือบางทีเนี่ยเราจะไปใช้แค่ดีเท่ากันเนี่ยมันก็ไม่ไม่เพียงพอเพราะอะไรเพราะว่าสมมุติว่าเราตักเตือนเขาด้วยกับสิ่งที่ดีเนี่ย
ไม่ได้เกิดประโยชน์ อืม ครับ
เขาคนที่ตักตักเตือนเนี่ยบางทีเขาเขายอมรับในตัวเราอยู่แล้ว
เขาก็ดี อืม อืม
เราจะไปตักเตือนใครก็คือคนที่เขายอมรับอยู่แล้ว
ครับ
หรือเราใช้ฮิกมะห์ในการดะวะห์เนี่ยมันก็คือมันมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
มันชัดเจนอืม
แต่ว่าการโต้เถียงเนี่ยคำว่าโต้เถียงเนี่ยปกติมันจะเป็นในสิ่งที่
อืม
negative ใช่ไหมฮะ
ครับ
เป็นสิ่งที่ไม่ดี
ลบอืม
แสดงว่าถ้าเรา มันเท่าตัวมันก็คือมันยังคงลบอยู่
อืม คือมันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดมีความเท่าเทียมกันในเรื่องของสิ่งที่โต้เถียง
ใช่ฮะ
อืม
ก็ดังนั้นเนี่ยต้องโต้เถียงด้วยกับสิ่งที่ดีกว่าถึงจะโน้มน้าวเพราะคนที่คุยกับเราเนี่ยคือคนที่เขาอยู่คนละฝั่งกับเรา
อืม ครับ
เขามีกลุ่มความคิดเนี่ยไม่ตรงกับเรา
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราจะโน้มน้าวความคิดเขาเนี่ยเพียงแค่ดีอย่างเดียวเนี่ยไม่พอละ ต้องเป็นสิ่งที่ดีกว่าดังนั้นเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นมันฮัจหรือว่าแนวทางในการที่จะใช้ดาวะเนี่ยน่าจะยากที่สุด
อืม อืม ยากที่สุดนะอืม
เพราะว่ามันใช้สิ่งที่ดีกว่ามันไม่ได้ใช้อุลามะเขาก็ได้อธิบายว่าการที่เราใช้สิ่งที่ดีกว่าตรงนี้เนี่ยหมายถึงมันฮัจนี้เนี่ยการโต้เถียงด้วยสิ่งที่ดีกว่าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะใช้ทางสติปัญญาในการพูดคุยกัน
อืม อืม
ส่วนฮิกมะห์เนี่ยใช้สติปัญญาเหมือนกันส่วนการตักเตือนด้วยดีเนี่ยจะใช้ความรู้สึกเนี่ยก็เป็นเป็นส่วนใหญ่นะแต่ว่าการโต้เถียงด้วยกับสิ่งที่ดีกว่าใช้สติปัญญา ในการโต้เถียงพูดคุยกับสติปัญญาแต่ไม่ได้หมายความว่าความรู้สึกเนี่ยจะไม่มีส่วนร่วมเลย
อืม อืม
เพราะความรู้สึกจำเป็นต้องมีส่วนร่วมเลยบางคนไปเข้าใจผิดเหมือนกับอาลุนกะลาอันมุตะกะลีมีนเนี่ยเขาจะบอกว่าการโต้เถียงคือใช้สติปัญญาอย่างเดียว
ครับอืม อืม
ใช้เหตุผลใช้ตรรกะอย่างเดียวอันนี้ไม่เพียงพอมันต้องใช้ความรู้สึกความหวังดีด้วยกันด้วยซึ่งอุลามะเนี่ยเขาก็ได้บอกว่ามันมีมันมีขั้นตอนเนี่ยมีกลุ่มเป้าหมายสมมุติว่ากลุ่มกลุ่มคนนี้เนี่ยหากเป็นกลุ่มคนทั่วๆไปเนี่ย
อืม ครับ
เราจะให้ความรู้สึกเนี่ยเยอะนิดนึง
อืม
เพราะกลุ่มคนทั่วไปเขาอาจจะไม่ค่อยคิดเป็นเหตุเป็นผลเท่าไหร่
อืม
ถ้าเราไปใช้เหตุผลเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ค่อยตอบรับเท่าไหร่
อืม
เราก็ใช้ความรู้สึกเยอะหน่อยแต่ถ้าเป็นคนที่มีการศึกษาเนี่ยเราต้องเน้นใช้
อืม ครับ เหตุผล
เหตุผลเนี่ยให้มากการโต้เถียงในครั้งนี้เนี่ยเราต้องใช้เหตุผลให้เยอะ
อืม ครับ
ซึ่งหากเรามาพิจารณาคำบอกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยว่าจงโต้เถียงด้วยกับสิ่งที่ดีกว่าอัลลอฮ์ไม่ได้บอกแค่นี้นะฮะอัลลอฮ์บอกต่อไปทำไมต้องโต้เถียงด้วยกับสิ่งที่ดีกว่า
ครับ อืม
ทำไมเรามีสิทธิ์ที่จะโมโหกลุ่มเป้าหมายไหมคนที่เราโต้เถียงกับเขาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโมโหไหม
อืม อืม อืม
ตรงนี้เนี่ยอัลลอฮ์ไม่ไม่ไม่ได้บอกไม่ไม่ไม่ได้ให้สิทธิ์ในการที่จะไปโมโหเขาหรือไปแสดงมารยาทอย่าว่าแต่แย่กว่าที่เขาทำกับเรานะ
ไม่บอกอืม อืม ครับ
แค่ทำเหมือนกับเขาเนี่ยเขาแสดงมารยาทไม่ดีกลับมาเราตอบโต้ไปเนี่ย
เราโต้กลับเท่าเทียม
อันนี้ไม่ได้ละเพราะอะไรเพราะเราบอกว่าอินนะร็อบบะกะ
อืม
แท้จริงพระเจ้าของเจ้าเนี่ยฮุวะอาละมุบิมันฎอลละอันซะบีลิพระองค์รู้ว่าใครที่หลงทางออกจากแนวทางของพระองค์
อืม อืม อืม
วะฮุวะอาละมุบิลมุฮตะดินแล้วก็รู้ว่าใครที่สมควรจะได้รับทางนำ
อืม
นั่นแสดงว่าที่เราโต้เถียงเขาเนี่ยเราไม่ต้องกังวลจุดของเราคือนำเสนอสัจธรรมที่มาจากอัลลอฮ์
อืม
ให้เขาโน้มน้าวให้เขาเนี่ยนำในตามสิ่งที่เป็นสัจธรรมเนี่ยที่มาที่เราได้นำเสนอเขาหากว่าเขาไม่ทำเนี่ยมันมีผลกับเราไหมไม่มีผลมีผลกับอัลลอฮ์ไหม
เข้าใจ ครับ อืม ไม่ไม่ไม่ถือว่าเป็นความผิดของเรา
ไม่ถือว่าเป็นความผิดของเรา
อืม
แล้วอัลลอฮ์เนี่ยรู้อยู่แล้วและเราจะกังวลอะไรเมื่ออัลลอฮ์เนี่ยรู้ว่าเราเราเชื่อว่าสิ่งที่เรายึดมั่นเนี่ยถูกต้องและสิ่งที่เขากำลังดำรงอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่หลงทาง
อืม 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 อืม
เราจะไปกังวลอะไรอัลลอฮ์ก็รู้อัลลอฮ์ไม่รู้เหรอ ว่าเขากำลังอยู่ในสภาพที่หลงทาง
อืม ครับ
หรือว่าใครอยู่เราอยู่ในสภาพที่ได้รับทางนำอัลลอฮ์จะรู้ไหม
อืม รู้
ถ้าอัลลอฮ์รู้เนี่ยเป็นแค่เป็นเป็นถือว่า เป็นความเพียงพอแล้วสำหรับเราในการที่จะไม่แสดงมารยาทที่ไม่ดีกับเขาเพราะเนื่องจากเราได้นำเสนอสิ่งที่สุดความสามารถของเราแล้ว
อืม อืม
นำเสนอด้วยกับวิธีที่ดีกว่าแล้วแต่เขายังไม่รับแล้วก็ไม่ไม่บอกว่าไม่รับทำไมไปแสดงสิ่งที่ไม่ดีกับเขาเพราะอัลลอฮ์เนี่ยรู้ว่าเขาเนี่ยหลงทางอยู่
อืม อืม
นะฮะและเราเนี่ยอยู่ในทางที่ถูกต้องอันนี้คือไม่ต้องกังวลเลยก็เป็นการปลอบใจจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับบุคคลที่ต้องการใช้วิธีนี้นะฮะ
อืม อืม อืมครับผม
ทีนี้เราจะมาดูว่าเออคำนิยามเนี่ยเขาให้คำนิยามว่าอะไรการโต้เถียงด้วยกับสิ่งที่ดีกว่าเนี่ยการโต้เถียงด้วยกับสิ่งที่ดีกว่า ความหมายทางทางคำศัพท์เนี่ยก็คือชัดเจนก็คือการโต้เถียงกันมีคูซูมะมีการปะทะกัน
อืมอืม
นะฮะแต่ว่าความหมายทางด้านคำนิยามทางทางภาษาเออทางเขาเรียกว่านะฮะทางวิชาการศัพท์วิชาการก็คือเขาบอกว่า
ครับ
อัลมุฟาวะตุอะลาซาบีลินมุนาซะอะติวัลมุฆอละบะคือการเจรจาแต่ว่าเจรจาในลักษณะไหนลักษณะที่มีการขัดแย้งกัน
อืม
ลักษณะที่ต้องมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยเป็นฝ่ายชนะ
อืม
พยายามที่จะหาทางชนะซึ่งซึ่งกันและกัน
อืม
อันนี้คือคำนิยามใน
ในคำศัพท์วิชาการอืม
ทางวิชาการนะครับ แล้วก็มาดูอุลามะบางท่านเนี่ยได้อธิบายให้คำนิยามของการโต้เถียงด้วยกับสิ่งที่ดีกว่าอย่างเช่นอิหม่ามอิบนุจารีร
อืม
อัตตบรีเนี่ยได้ให้คำนิยามไว้สวยงามมากเขาบอกว่ามุญาดะละบิลติฮีอะฮซันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยหมายถึงเนี่ยคืออะไรการโต้เถียงด้วยกับสิ่งที่ดีกว่าเนี่ยคือ การอภัย ให้กับเขาในสิ่งที่เขาเนี่ยละเมิดเราในศักดิ์ศรีของเรา
อืม อืม
เรากำลังโต้เถียงอยู่แล้วเขามาจับจ้วงเรา
ครับ อืม
เรารู้สึกว่าเราเนี่ยศักดิ์ศรีของเราเนี่ยถูกย่ำย่ำไป
ถูกอืม อืมอืม
อิบนุจารีรเนี่ยบอกว่าการที่เราอภัยให้กับเขาในการละเมิดของเขาต่อต่อตัวเราเองเนี่ยนี่คือการโต้เถียงด้วยกับสิ่งที่ดีกว่า
ครับ โต้เถียง อืม
และไม่เพียงแค่นั้นนี่คือมุมหนึ่งใช่ไหมอีกมุมหนึ่งคือและเราจะต้องไม่ฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่จะดำรงไว้ซึ่งความจำเป็นที่เราต้องนำเสนอสัจธรรมที่มาจากอัลลอฮ์ให้กับเขา
อืมอืม
หมายความว่าไม่ได้หมายถึงว่าพอเรายอมเสร็จแล้วเราก็จบ
อืม
หน้าที่ของเราก็คือจำเป็นที่จะต้องนำเสนอหลักการที่มาจากอัลลอฮ์เนี่ยให้เขาเนี่ยรับทราบด้วย
ครับ อืม
หมายความว่ามันก็ยังอยู่ตรงกลางการที่เราจะนำเสนอเนี่ยไม่ไป ไม่ไปว่าเขาไม่ไปละเมิดเขากลับ
ไม่ไปละเมิดเขา แต่ยังต้องนำเสนอในโทนของการเสนอสัจธรรมต่อเนื่อง
ต่อเนื่องใช่ฮะ
โดยที่ไม่ไปกระทบเขาเพราะว่าเพราะด้วยเหตุผลว่าเขามากระทบเรา
ครับ ครับ
ยากเหมือนกันนะฮะเนี่ย
ยากครับดังนั้นก็คือมันมันอาซันนี่คือมันมันจะยากนะเป็นหลักสูตรที่มันค่อนข้างที่จะยากอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถทำตรงนี้ได้นะฮะแต่ว่ามันก็คือคือแนวทางของท่านนบีที่เราก็ไม่สามารถจะทิ้งได้เช่นกัน
อืม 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 อืม
นะฮะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิบนุกะซีร รอฎิยัลลอฮุเอ่อรอฮิมะฮุลลอฮ์นะฮะก็ได้กล่าวไว้เช่นกันว่าการโต้เถียงด้วยกับสิ่งที่ดีกว่าเนี่ยก็คือการที่โต้เถียงเอ่อ
รอฮิมุลลอฮ์
อิลามุนาซอรติ วะจิดาลิลฟัลยะกุนบินวะจิฮิลฮะซัน
อืม
บิริฟกินวะลีนินวะฮุสนิคิตอบคือต้องใช้ด้วยความอ่อนโยน
อืม
ใช้ด้วยเทคนิคที่ทำให้เขาเอ่อเป็นการโต้ตอบด้วยกับสิ่งที่ดี
อืม
ไม่ใช่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเอ่อคับข้องใจหรือรู้สึกว่าเรากำลังไปละเมิดในตัวเขาอยู่
อืม
นะฮะตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญสำคัญมากว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นการเรียกร้องเชิญชวนไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหมฮะดังนั้นการที่จะเรียกร้องเชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่จุดของเราว่าเราจะต้องให้เขาเนี่ยทำตามในสิ่งที่เรา
อืม
ที่ที่เราเชื่อ
คือเราต้องเข้าใจหน้าที่เราก่อนว่าเรามีหน้าที่แค่ไหน
ที่เราบอก ครับผม
อืม
เรากำอะไรอยู่
อืม
สิ่งที่เรากำก็คือการโต้เถียงที่ดี
ครับ
สิ่งที่เรากำก็คือการชี้นำการแนะนำเขา
อืม
แต่ส่วนที่เราไม่ได้กำไม่ได้จับเอาไว้เนี่ยก็คือ
การที่เขาเปลี่ยนแปลง
ฮิดายะห์หรือว่าการที่เขาเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราไม่ได้กำไม่ได้จับเอาไว้อย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับท่านนบีนะฮะนบีเนี่ยก็ได้คุยกับเอ่ออบูตอลิบเนี่ยบ่อยมากเชิญชวนให้รับอิสลาม
อืม ครับครับ อืม
บ่อยมากแล้วอบูตอลิบเองเนี่ยก็เห็นบุคลิกนบีว่านบีเป็นคนยังไง
อืม
ตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
รู้จักนบีเลี้ยงนบีมาอย่างดีนบีไม่เคยโกหก
อืม
แล้วก็เห็นมุอญิซาตที่มาจากท่านนบีเนี่ยมากแล้วเชื่อด้วยซ้ำไปว่านบีมุฮัมมัดไม่พูดโกหก
อืม
แต่อบูตอลิบก็ยังไม่เข้า
อืม
อัลลอฮ์จึงบอกว่าอินนะกะลาตะฮดีมันอะฮบับตะแท้จริงท่านเนี่ยจะไม่ให้ทางนำแก่บุคคลที่ท่านรัก
อืม
วะลากินอัลลอฮ์ยะฮดีมายะชาแต่อัลลอฮ์ต่างหากคือผู้ที่จะให้ทางนำแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์แสดงว่านบีคือไม่มีสิทธิ์ที่จะให้ทางนำฮิดายะห์กับแม้แต่คนที่นบีรักที่สุดก็คืออบูตอลิบแต่ว่าอัลลอฮ์ต่างหากแสดงว่าคือผู้ที่จะให้ให้ฮิดายะห์แสดงว่าฮิดายะห์ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ครอบครอง
เว้นแต่อัลเลาะห์จะประสงค์ ครับ อืม ครับ
แต่เรามีหน้าที่ในการที่จะหยิบยื่นความดีงามเนี่ยให้กับเขาเนี่ยอย่างเดียวนะครับดังนั้นตรงนี้ก็คือความหมายเนี่ยอุลามะเขาก็ได้ให้ความหมายกันไว้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะใน
อืม
การโต้เถียงด้วยกับสิ่งที่ดีกว่าเนี่ยพอที่จะสรุปได้นะฮะในจากคำพูดของบรรดาอุลามะเนี่ย โดยเฉพาะมุฟัสซิรีเนี่ยที่ได้อธิบาย วะจาดิลฮุมบิละตีฮิอะฮซันจงโต้เถียงกับพวกเขาด้วยกับสิ่งที่ดีกว่าเนี่ยมันมีองค์ประกอบประมาณห้าอย่าง
ครับ
สรุปจากคำพูดของอุลามะนะฮะประการแรกก็คืออัยยะกูนะบิลีนินวะริฟกินการโต้เถียงเนี่ยสมควรที่จะเป็นการโต้เถียงที่นุ่มนวลแล้วก็อ่อนโยนดูนะมุคอชนะ โดยที่ไม่มีความหยาบคายหรือว่าแข็งกระด้าง ตรงนี้เนี่ยก็มีความสำคัญนะฮะโดยเฉพาะตัวอย่างที่เราเคยยกยกหยิบยกไปแล้วเนี่ยคือตัวอย่างที่นบีมูซากับนบีฮารูนเนี่ยถูกส่งตัวหรือว่าถูกได้รับคำสั่งจากอัลลอฮ์เนี่ยให้ไปหาฟิรเอา
ครับ อืม อืม
ให้ไปหาฟิรเอาไปทำอะไรไปดาวะเขาแน่นอนการดาวะของนบีมูซาเนี่ยต้องมีการโต้เถียงแล้วก็มีการโต้เถียงจริงๆ
ครับ
เกิดขึ้นระหว่างนบีมูซากับฟิรเอาแต่อัลลอฮ์สำทับให้กับนบีมูซาเนี่ยให้ ฟะกูลาละฮูกอลันลัยยินาไปหาเขาแล้วเนี่ยไปหาฟิรเอาเนี่ยเขาเป็นผู้ละเมิดแต่จงกล่าวกับเขาด้วยกับคำพูดที่อ่อนโยน
อืมขนาดฟิรเอานะ
ขนาดฟิรเอาเนี่ยเป็นผู้ที่ละเมิดเนี่ยมันกล่าวกล่าวคำพูดที่ที่อ่อนโยนกับเขาเนี่ยนั่นแสดงว่าการโต้เถียงเนี่ยแน่นอนกับฟิรเอาเนี่ยมี
อืม ครับ อืม
ฟิรเอาบอกว่าใครคือพระเจ้าของเจ้าเขาบอกว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าของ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 เราของพวกเรานะฮะดังนั้นเนี่ยเป็นการโต้เถียงที่นบีมูซาเนี่ยแน่นอนโต้เถียงด้วยกับสิ่งที่ดีกว่า
อืม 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 อืม
แล้วก็ใช้ถ้อยคำตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฟะกูลาละฮูกอลันลัยยินาจงกล่าวกับเขาสนทนากับเขาเนี่ยด้วยกับคำพูดที่อ่อนโยน
อืม
นะฮะดังนั้นนี่ก็คือเป็นประการแรกที่อุลามะได้บอกว่าการโต้เถียงด้วยกับสิ่งที่ดีกว่าต้องมีความอ่อนโยนประการที่สองก็คือจำเป็นที่ผู้ตรงนี้สำคัญนะครับจำเป็นที่จะต้องให้ผู้ที่โต้เถียงกับเราเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าตัวของเขาเนี่ยถูกปกป้องจากการละเมิด
อืม
หมายความว่าเขาจะต้องไม่รู้สึกว่าเรากำลังไปประนามเขา
อืม
เรากำลังไปว่าเขา
อืม
กำลังโต้เถียงกันอยู่เนี่ยกำลังดีเบตกันอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ทำยังไงให้เขาเนี่ยไม่รู้สึกว่าคำพูดของเราเนี่ยไปทิ่มแทงในตัวเขา
ทีมแทงเขาอืม
แล้วเราจะพูดพูดทำไมแล้วไม่ไม่ทิ่มแทงตัวในตัวเขาแต่ว่าความประสงค์ของเราอินนามันมุรอดุบายานุลฮักวัลวุซูลอิลาริฏวานิลลาห์แต่ประสงค์ของเราเนี่ยคือต้องการชี้ให้เห็นว่าตรงนี้คือสัจธรรม
อืม คือสัจธรรมอืม
และต้องการที่จะนำไปสู่ความพึงพอใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
เพราะใจของอัลลอฮ์ อืม
นั่นแสดงว่าคือสองฝั่งนะฮะฝั่งว่าเราไม่ต้องการที่จะไปละเมิดส่วนตัวของเขาเนี่ยเราไม่ต้องการ
ครับครับ
แม้แต่การดูถูกว่าเอ้ยคุณเห็นแบบนี้ทำไมคุณเห็นแบบนี้เนี่ย
อืม
เราก็จะไม่ดูถูกความคิดของเขาในขณะเดียวกันเราก็ต้องการชี้แจงเพียงแค่ต้องการชี้แจงว่านี่คือสัจธรรมเนี่ยตรงนี้นะ
อืม อืม
และตรงนี้การที่มีความเชื่อแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีผลดีกับผู้ที่โต้เถียงเอง
พูดเองอืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่โต้เถียงสามารถคุมแบบนี้ได้เนี่ยเขาต้องการความพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยไม่ไม่รู้สึกไม่กังวลไม่แคร์เขาจะรับไม่รับแล้วมันจะไม่รู้สึกโกรธว่าเอ้ยแล้วทำไมต้องโกรธล่ะ
อืม ไม่กังวลไม่แคร์อืม อืม อืม อืม
เรากำลังโต้เถียงเขาไปสู่อัลลอฮ์อัลลอฮ์อยู่กับเราแล้วอ่ะ
เป้าหมายของเราคืออะไร คือการคือคือการให้อัลเลาะห์พออัลเลาะห์พอใจแล้วเราแนะนำอย่างนี้เราก็ทำอย่างนี้
เป้าหมายของเราคืออะไรใช่ ครับ ครับ
ดังนั้นปัจจัยอื่นก็จะไม่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกเรา
ใช่ฮะถ้าหากว่าเรามั่นใจโดยเฉพาะถ้าโต้เถียงกับคนที่ไม่อยู่บนสัจธรรมเลย
อืม ครับ
คนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยแน่นอนเราต้องมีความเชื่อนะฮะว่าสิ่งที่เรายึดมั่นอยู่คือสัจธรรม
อืม อืม
มาจากอัลลอฮ์แน่นอนการโต้เถียงเนี่ยหมายถึงว่าเราเป็นผู้ทำหน้าที่ของอัลลอฮ์
อืม ครับ
แล้วเรากำลังโต้เถียงเนี่ยถามว่าอัลลอฮ์อยู่ฝ่ายไหน
อยู่ฝ่ายสัจธรรม
อยู่ฝ่ายสัจธรรมอยู่กับเราใช่ไหมฮะ
อืมอืมครับ
ดังนั้นเนี่ยพอเวลาเราพูดไปเนี่ยความกังวลถ้ามันถ้าเขาไม่รับเราเราก็อยู่กับเป็นผู้ผู้ที่มีสัจธรรมนะฮะเราก็จะมีความอบอุ่นก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรคุณไม่รับก็ไม่มีปัญหาแต่สำหรับมุสลิมด้วยกันล่ะอาจจะมุสลิมด้วยกันเนี่ยอาจจะต้องเผื่อหน่อยไม่ใช่ว่าเราสัจธรรมอย่างเดียวเพราะมุสลิมด้วยกันในบางทีเขาก็อาจจะกำสัจธรรมได้เป็นพระเจ้า
ก็ยังเหมือนเดิม อืม อืม อืม
พระเจ้าในองค์เดียวกับเราอัลลอฮ์อาจจะอยู่ฝั่งสัจธรรมแน่นอนแต่เราไม่รู้ว่าอันไหนเนี่ยอยู่สัจธรรมที่แท้จริงใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยตัวอย่างของบรรดาผู้รู้ทั้งหลายอย่างเช่น
อืม อืม
อิหม่ามชาฟีอีเนี่ย
อืม
รอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยเวลาท่านจะเถียงนะท่านบอกว่าไม่มีการเถียงครั้งใดของฉันนอกจากฉันปรารถนาที่จะให้สัจธรรมเนี่ยอยู่กับคนที่ฉันโต้เถียงด้วย
อืม
คืออันนี้มันขั้นกว่าและขั้นแบบอิหม่ามชาฟีอีที่ว่า อิหม่ามชาฟีอีคือลักษณะแบบนี้เนี่ยอิหม่ามชาฟีอีจะจะเถียงเขายังไงฮะหวังว่าให้พี่น้องของเขาเนี่ย
คือเผื่อนะ
นะฮะ
เออเผื่อเผื่อว่าฝั่งหน้าจะถูกก็ได้นะ
ใช่ครับ ก็คือเผื่อเผื่อว่าเขาจะถูกการเผื่อตรงนี้เนี่ยมันสร้างความรู้สึกดีให้กับพี่น้องว่าเออหวังว่าท่านเนี่ยเออหมายถึงว่าเราเนี่ยจะวิ่งไปคิดแทนเขา
อืม อืม อืม
เออมันเป็นไปได้เหมือนกันนะสมมุติว่าอันนี้เป็นความคิดที่เราเนี่ยเห็นด้วยเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะไปยอมความคิดของเขาหมายถึงว่าเราจะไม่มั่นใจในความคิดของเราเราก็ยังคงมั่นใจในความคิดของเราแล้วก็นำเสนอความคิดเนี่ยต่อเนื่อง
อืมอืมอืม อืม เหมือนกับเหมือนกับตั้งคำถามให้กับตัวเองว่าเหตุใดฝ่ายตรงข้ามจึงคิดเช่นนั้น เราก็จะรู้สึกว่าเราเข้าใจเข้าใจมันมันเป็น
ประมาณ
<coughs> ส่วนหนึ่งของอาดาบุมุนาซอเราะห์ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม
การการมารยาทในการโต้เถียงมารยาทในการในการอภิปรายหรือต่างๆเหล่านี้
ครับ
ก็เป็นเป็นสิ่งที่ยากจริงๆ <laughs>
ครับสิ่งนี้ยากนะฮะแต่ว่าถ้าทำอย่างอิหม่ามชาฟีอีเนี่ยถามว่าอิหม่ามชาฟีอีเนี่ยหวังว่าจะให้เขาเขาถูกอะฮะ
อืม
แสดงว่าอิหม่ามชาฟีอีเนี่ยแน่นอนไม่มีทางที่จะผิดหวัง
อืม
ผิดหวังได้ไงเออถ้าสมมติอิหม่ามชาฟีอีไปเจอเออจริงสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยถูกจริง
วิน ครับ
แล้วก็เออเราเห็นด้วยกับท่าน
อืม
หรือว่าเรายังเห็นว่าสิ่งที่ท่านพูดไม่ถูกเนี่ยอิหม่ามชาฟีอีก็จะไม่ดูถูกเพราะจะดูถูกได้ไงเพราะตัวเองเนี่ยอยากที่จะให้ความคิดของพี่น้องเนี่ยถูกต้อง
อืม
แสดงว่าถ้าสมมติอิหม่ามชาฟีไปดูถูกความคิดของพี่น้องเนี่ย
อืม
ก็ดูถูกความคิดของตัวเอง
อืมอืม
ก็ไม่มีใครที่จะดูถูกความคิดของตัวเองดังนั้นเนี่ยการคิดแบบนี้เนี่ยมันเป็นความคิดที่ชนะวินวินเลย
อืม อืม
ไม่ว่าเราจะอ่ะเขาจะชนะเราก็ชนะเพราะเราเห็นว่าอยากจะให้เขาชนะไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายที่หยุดสัจธรรมอยู่กับเราเนี่ยเราก็ชนะอยู่แล้วก็เป็นที่ชัดเจนนะฮะดังนั้นการคิดแบบนี้เนี่ยมันมันมันสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับพี่น้องแล้วก็มันจะนำมาซึ่งชัยชนะในการโต้เถียงแน่นอน
อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่มันจะทำแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่า
ก็ต้อง
ง่ายๆเหมือนกัน
ยากยากมาก
ยากมากนะฮะแต่ก็คือมันตัวตัวอย่างที่มันเกิดขึ้นในในประวัติศาสตร์เนี่ย
ครับ มันมีมาแล้วอืม
นะฮะท่านนบีเองได้เอ่อแต่ท่านนบีอาจจะไม่เคยโต้เถียงกับคนที่เอ่อคนที่สัจธรรมนบีไม่ไม่มีแบบเผื่อเอาไว้อะฮะเพราะนบีคือเป็นผู้ที่ได้รับสัจธรรมอย่างแน่นอนนะฮะแต่บรรดาอุลามะบรรดาซอฮาบะห์เวลาที่เขาโต้เถียงกันเนี่ยเขาก็มีมีการเผื่อมีการอะไรนะฮะประการที่สามก็คือการโต้เถียงเนี่ยมันจะต้องไม่มีมาซึ่งเอ่อการขัดแย้งกันกันจนเลยเถิด
ครับ สัจธรรมแน่นอนครับอืม อืม
มีการทะเลาะเบาะแว้งกันตรงนี้ต้องไม่มีนะครับประการที่สี่การโต้เถียงเนี่ยหากว่าปรากฏซึ่งความโง่เขลาของคนที่เราโต้เถียงด้วย
อืม อืม
หมายถึงเขาแสดงความคำหยาบคายเอามาให้กับเราหรือว่าแสดงการด่าทอมากับเราหรือว่าโกรธเราขึ้นมาเนี่ย เขาบอกว่ายัมบะกีอะลัดดาอียะอันยะดฟะอะซาลิกะบิลติฮิอะฮซันสมควรที่ดาอีเนี่ยจะปฏิบัติต่อเขาด้วยกับสิ่งที่
ดี
ที่ดีกว่าเขาแสดงความโกรธมาเราแสดงกลับไปด้วยกับสิ่งที่ดีกว่าดังนั้นเนี่ยก็คือปิดโอกาสในการที่เขาจะแสดงอะไรที่ไม่ดีกับเราเนี่ยอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สรรเสริญอิบาดุรเราะห์มานนะฮะวะอิซาคอตบะฮุมุลญาฮิลูนกอลูสลามา
อืม อืม อืม
เมื่อคนโง่เขลาเขากล่าว ด่าหรือว่าประนามเขาเนี่ยกับบรรดาบ่าวของอัลเราะห์มานเนี่ยเขาจะตอบโต้ด้วยกับสิ่งที่ดีกว่าหรือว่ากอลูสลามาจะกล่าวด้วยกับถ้อยคำที่อ่อนโยนอุลามะว่าสลามาตรงนี้ก็คือกล่าวด้วยกับคำที่อ่อนโยนนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยหมายถึงว่าการที่เขากำลังจะพูดในสิ่งที่ไม่ดีแสดงความโกรธกับเราเนี่ยเราจะไม่แสดงความโกรธกลับกับเขา
อืม
ต่อกับเขานะซึ่งตรงนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้รับคำแนะนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอายะที่บอกว่าวะลากุนตะฟัซซันกอลีซันกอลบิลัมฟัดดูมินฮาวลิกหากท่านโอ้มุฮัมมัดเป็นคนที่แข็งกระด้างเป็นคนที่จิตใจหยาบคายแล้วเนี่ยพวกเขาจะออกห่างจากท่าน
อืม อืม
นะฮะ แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกต่อไปว่าแล้วฉันต้องทำยังไง ใช่ไหมฮะอาจจะท่านนบีอาจจะต้องถามว่าเออต้องทำยังไงต่อไป
อืม ในอ่ะไม่ให้ไม่ให้แข็งกระด้างทำยังไงอืม
ฟะฟุอันฮุมดังนั้นเนี่ยจงอภัยให้กับพวกเขา
อืม อืม
วัสตัฆฟิรละฮุมและจงขออภัยโทษให้กับพวกเขาหมายถึงบรรดาผู้ที่เอ่อเป็น
อืม อืม ละเมิดท่านนบี
ละเมิดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮะดังนั้นตรงนี้เนี่ยการอภัยให้กับกลุ่มเป้าหมายหรืออภัยให้กับคนที่โต้เถียงเราเนี่ยก็เป็นเงื่อนไขเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันในการที่เราจะแสดงออกซึ่งถือว่าเป็นการโต้เถียงด้วยกับสิ่งที่ดีกว่าเช่นกันนะครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ประการสุดท้าย <coughs> นะฮะ ก็คือหากกลุ่มเป้าหมายหรือคนที่เราโต้เถียงเนี่ยเขาได้แสดงออกมาซึ่งการละเมิด
อืม
แสดงออกมาซึ่งความอาธรรมกับเราเนี่ยหรือว่าเออไปทำร้ายไปพูดจาที่มันเกินเลยแล้วเนี่ยแสดงความเอ่ออาธรรมออกมาอย่างชัดเจนเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลิกยุติการโต้เถียงตรงนี้
ครับ การโต้เถียง อืม
ก็ถือว่าเป็นการโต้เถียงด้วยกับสิ่งที่ดีกว่าเราดูแล้วเนี่ยสถานการณ์มันไปไม่ได้แล้วนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมตอนที่ผมเรียนอยู่ที่มักกะฮ์นะฮะ
อืม ไม่ได้ประโยชน์อืม
ตอนเรียนตอนอบรมอยู่เนี่ยปรากฏว่ามันมีในห้องอะในห้องนี่มีเพื่อนเยอะมากเลย
อืม
มีจากแอฟริกามีจากที่นั่นที่นี่หลายๆที่นะแล้วคนแอฟริกาเนี่ยปกติเขาจะจะชอบแสดงความเห็นแล้วก็ชอบที่จะโต้เถียงเนี่ยเยอะ
อืม โต้เถียงอืม
และพอเขาโต้เถียงเนี่ยคือที่เราได้รับเนี่ยโอเคโต้เถียงเนี่ยมันไม่มีปัญหานะสามารถที่จะโต้เถียงได้ได้รับคือบุคลิกของบรรดาบรรดาเชคบรรดาด็อกเตอร์อาจารย์ที่อยู่ที่นู่นเนี่ยเขาคือเขามีการโต้เถียงนะเขาโต้เถียงคือบางทีมันก็โต้เถียงแต่ในบางครั้งเนี่ยอย่างเช่นดรอับดุลมูฮัมหมัดอัตตอฮานเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันโต้เถียงแล้วมันไม่จบอะฮะ
ครับ อาจารย์ อืม อืม อืม
หมายถึงบางทีมันก็อาจจะไปเป็นการบทสนทนาที่มันรุนแรงเนี่ยเขาก็บอกอ่ะเราหยุดไว้แค่นี้เราเข้าเรื่องเนื้อหาเราต่อดีกว่า
อืม อืม
แล้วเขาก็หยุดไป
อืม
ทั้งๆที่คือมันยังไม่จบอะยังค้างอยู่
ยังค้างอยู่ อืม
นั่นแสดงว่าบางทีเนี่ยอาจจะไม่ต้องจบในครั้งนั้นก็ได้การโต้เถียงถ้ามันไม่มีอะไรดีขึ้นอ่ะแล้วก็เปลี่ยน
อืม ไว้ก่อนอืม
ไว้ก่อนแต่บางทีในจิตใจของเรามันจะรู้สึกว่ามันอยาก
อืม ไม่จบอยากต่อ
มันต้องต้องให้มันชัดเจนนะฮะ
อืม อืม
ว่าคุณหรือฉันเนี่ยถูกกันแน่และในไอ้ไอ้คำที่ว่ามันต้องชัดเจนแน่นอนเราเนี่ยจะยึดว่าเราจะต้องถูกแน่นอนดังนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะ
อืม อารมณ์ เราเนี่ยถูกอืม
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันเนี่ยน่าจะน้อยแล้วนะฮะดังนั้น
อืม
ตรงนี้น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในการโต้เถียงด้วยกับสิ่งที่ดีกว่าในบางทีอาจจะไม่จบในครั้งนั้น
อืม
เราก็อ่ะงั้นถ้ามันมันรุนแรงเกินไปเนี่ยเราหยุดกันแค่นี้แล้วกันนะแล้วเราขอมาอัฟวันนี้เลยไม่สามารถที่จะคุยกันได้ถ้าโอกาสหน้ามีจะคุยกันก็มาคุยกันอีกบางทีเนี่ยกลับไปต่างคนต่างคิดเนี่ยอาจจะทำให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้นก็ได้ครับ
เบรกไว้ก่อน ครับ อืมครับผมก็การโต้เถียงด้วยสิ่งที่ดีกว่านะฮะมาสู่ในศาสตร์ที่พี่น้องฟังกันมาแล้วเนี่ยน่าจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ยากจริงๆนะฮะแต่แต่สิ่งเหล่านี้แหละนะฮะในคนในยุคอดีตชาวสลัฟเนี่ยก็ได้ปฏิบัติมาเช่นยกตัวอย่างเมื่อกี้อิหม่ามชาฟีอีแล้วก็ อุลามะอีกหลายท่านนะครับเวลาเขาโต้เถียงกันเขาจะเผื่อซึ่งกันและกันนะฮะทำให้บรรยากาศการโต้เถียงเนี่ยมันเหมือนเป็นเป็นบรรยากาศแข่งการดะวะจริงๆและนี่ก็คือหลักสูตรของการดะวะกับรายการสถานีดะวะนะฮะ คงต้องขออนุญาตเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็มาพบกันในช่วงที่สองนะครับเมื่อกี้บอกกันแล้วว่าถ้ามันไม่ดีขึ้นก็เบรกแต่อันนี้ หมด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 เวลาช่วงแรกนะครับก็จะขอนี้จะเบรกพักรายการสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ช่วงที่สองเนี่ยอินชาอัลลอฮ์ช่วงท้ายรายการนะฮะจะเปิดสายเพื่อจะให้พี่น้องเนี่ยเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับวันนี้ไม่มีรางวัลแต่อยากจะให้พี่น้องโทรศัพท์เข้ามานะฮะเพื่อที่จะพูดคุยกับเราหลังจากที่เป็นรายการเทปมาประมาณ
แล้วก็เบรกบ้างนะฮะ
สองถึงสาม สัปดาห์แล้วนะครับก็พักเบรกสักครู่หนึ่งนะครับกับรายการสถานีดะวะกลับพบกันในช่วงที่สองของรายการครับ
White Channel สถานีความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง